ทองคำจะเป็นอย่างไรนะครับ เมื่อ test แนวต้าน 2,400 เนี่ยไม่ผ่านถึง 2 ครั้งแล้วนะครับ และยังมีประเด็นในเรื่องของความรุนแรงในตะวันออกกลางเกิดขึ้นอีกนะครับ และสัญญาณของเฟดเองเนี่ยเหมือนจะแผ่วลงด้วยนะ ว่าการปรับอัตราดอกเบี้ยเนี่ยจะเกิดล่าช้าขึ้นครับ เดี๋ยวเราไปคุยกันในรายการดีกว่าว่าทองคำควรเล่นอย่างไรในสัปดาห์นี้กับความผันผวนที่มากขึ้นครับ จะเป็นอย่างไรไปคุยได้ในรายการครับ
ทองลงต่อคิวซื้อไม่ทัน ทองขึ้นต่อคิวขายไม่ไหว ซื้อขายทองคำแท่งกับ InterGOLD สบายใจ อยู่ที่ไหนก็ซื้อขายได้ผ่านระบบออนไลน์ โทร 02-222-0007 ได้เลย
สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับกับรายการกราฟทองมองขาดนะครับ แล้วก็เจอกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับเทรดเดอร์เจมนะครับ ก็เราหายหน้าหายตากันไปหลายสัปดาห์เลยนะครับ เนื่องจากว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับก็ติดกับวันหยุดเนาะนะครับ แล้วก็สัปดาห์ก่อนๆเราก็มีไลฟ์สดกันนะครับทำให้คลิปในวันศุกร์ของเราเนี่ยนะครับก็ต้องถูกเลื่อนไปเรื่อยๆเนาะนะครับ ก็วันนี้เนี่ยเรามาเจอกันนะครับกับสถานการณ์ทองคำที่ค่อนข้างมีความผันผวนสูงมากนะครับ อยู่ในระดับ ต่อ บริเวณประมาณเกือบๆ 2,400 เนาะซึ่งตอนเช้าเนี่ยนะครับได้ test break ขึ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ break floor ไปด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทองคำณปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับจะมีแนวโน้มเนี่ยจะขึ้นต่อเลยหรือเปล่านะครับหรือว่ามีแนวโน้มในการปรับตัวก่อนนะครับแล้วก็หลังจากนี้เองเนี่ยนะครับราคาทองคำตรงนี้เองเนี่ย ถึงเป็นราคาเนี่ยที่สมเหตุสมผลแล้วหรือยังในเชิงเทคนิคนะครับหรือว่าเดี๋ยวทองคำเองเนี่ยจะต้องมีการปรับฐานรอบใหญ่เกิดขึ้นก่อนให้นักลงทุนเนี่ยเข้ามาเก็บของหรือว่าจะลากขึ้นไปเชือดเมาก็ตามนะครับก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันในเรื่องพื้นฐานทองคำกันด้วยนะว่าทองคำเองเนี่ยนะครับมีแนวโน้มจะเป็นอย่างไรในเชิงพื้นฐานในระยะสั้นและภาพกลางกันด้วยนะครับ ก็ก่อนเข้ารายการของเราเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานทุกคนด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราขอมาเริ่มจากตัวภาพรวมนะครับเศรษฐกิจกันก่อนนะครับในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนะว่า มันเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับรวมถึงคำพูดของเจอโรมพาเวลในวันพุธด้วยเนาะนะครับก็เดี๋ยวเรามารีวิวกันก่อนเนี่ยผมขอมาเริ่มต้นจากตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับก็เลยไปหลายสัปดาห์แล้วแหละนะครับแต่ว่าผมก็ต้องมาพูดจริงๆนะครับในเรื่องของประเด็นเงินเฟ้อภาคผู้บริโภคนะครับซึ่งเราเห็นกันเลยว่าในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีการปรับตัวขึ้นเป็น 3.5% นะครับจากเดือนที่แล้วเนี่ยอยู่แค่ 3.2% เท่านั้นนะครับแล้วก็เดือนก่อนๆเนี่ยอยู่ที่ 3.1% นะครับมันทำให้เราเห็นเลยนะครับว่าภาพรวมของตัวเงินเฟ้อเองเนี่ยนะครับมันมีการปรับตัวสูงขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีการปรับตัวลงมาเรื่อยๆเนาะนะครับแต่ว่าไปทำจุดต่ำสุดเนี่ยก็คือ 3.1% นะครับแล้วก็มีการพุ่งปรับตัวสูงขึ้นมานะครับซึ่งปัจจัยหลักๆของตัวเงินเฟ้อที่ปรับตัวขึ้นมาเนี่ยถ้าเราไปเจาะลึกกันจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเราจะเห็นเลยว่า ไม่ได้มาจากอาหารนะครับอาหารเนี่ยอยู่ที่ 2.2% นะครับเดือนที่แล้วเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 2.2 ถึง 2.3% เหมือนกันนะครับอาหารเนี่ยไม่ใช่ตัดทิ้งไปนะครับเพราะว่าอาหารเนี่ยมีแนวโน้มในการปรับตัวลดลงต่อเนื่องนะครับถือว่าอยู่ในโมเมนตัมที่ดีนะครับแล้วก็เข้าสู่เป้าหมายของเฟดเป็นที่เรียบร้อยเนาะอยู่ที่ประมาณ around 2% นะครับ ซึ่งเงินเฟ้อในเรื่องของอาหารเนี่ยเราตัดทิ้งไปก่อนนะเพราะว่าอยู่ในโมเมนตัมที่ดีส่วนเงินเฟ้อในเรื่องของการใช้จ่ายอุปโภคบริโภคอื่นๆเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าเช่าค่าแรงหรืออะไรพวกนี้เนี่ยนะครับยังอยู่ในพฤติกรรมที่ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าณปัจจุบันเองเนี่ยนะครับมันค้างอยู่ที่ประมาณ 3.8 ถึง 3.4.0 ตัวนี้เนี่ยนะครับมาหลายเดือนละนะครับแล้วก็ในเรื่องของค่าเช่าค่าแรงหรือว่าค่าใช้จ่ายอุปโภคบริโภคพื้นฐานนะครับไม่ว่าเป็นค่า สาธารณูปโภค ค่าเดินทางที่มันมีความจำเป็นเนี่ยนะครับมันไม่ได้ปรับตัวลดลงนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เองเนี่ยน่าอันตรายอยู่เพราะว่าตัวค่าครองชีพพื้นฐานเนี่ยมันยังอยู่สูงมากอยู่ที่ 3.8% เลยทีเดียวนะครับซึ่งไกลกับเป้าหมายของเฟดอยู่ที่ 2% เนี่ยเยอะมากแต่ว่าตัวนี้ก็ยังไม่ใช่เป็นประเด็นหลักที่ทำให้เงินเฟ้อเนี่ยปรับตัวขึ้นนะครับตัวที่ทำให้เงินเฟ้อปรับตัวขึ้นในระยะสั้นจริงๆเนี่ยเราต้องมาดูในเรื่องของ energy นั่นเองนะครับซึ่งในตัว energy เองเนี่ยน่าเป็นห่วงนะครับเนื่องจากว่า1เลยนะครับปัจจัยเลยคือ oil price บวก gas price เนี่ยนะครับราคาเริ่มปรับตัวสูงขึ้นแต่ในภาพรวมของสหรัฐอเมริกาตัวนี้เองเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นก็จริงแต่ก็ยังไม่ได้มากเท่ากับปีที่แล้วนะครับถึงแม้ว่าจะปรับตัวขึ้นนะแต่ก็ยังอยู่ใน ปริมาณที่น้อยกว่าปีที่แล้วแล้วกันนะครับก็คือ ถ้าเกิดว่าเทียบเป็นปีรายปีเนี่ยก็ถือว่าเติบโตยังลดลงอยู่นะครับยังไม่ได้แย่แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงเนี่ยคือในตอนที่ราคาน้ำมันกับแก๊สช่วงนี้ขึ้นเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่ผลักดันในตัวเรื่องของ Energy อีกเนี่ยมันคือในเรื่องของ Electric นะครับในเรื่องอุตสาหกรรม พลังงานในเรื่องของการใช้ไฟฟ้านั่นเองนะครับซึ่งแหล่งกำเนิดพลังงาน Electric มีอะไรนะครับก็คือมีในเรื่องของ ตัวพลังงานธรรมชาตินะครับพลังงานน้ำมันพลังงานแก๊สซึ่งณปัจจุบันนี้เองเนี่ยนะครับใน Electric ที่เขาผลิตมากที่สุดเนี่ยเขาใช้พลังงานแก๊สนั่นเองนะครับเพราะว่าพลังงานพวกพลังงานธรรมชาติเนี่ยยังผลิตแหล่งกระแสไฟเนี่ยได้ไม่มากพอและก็เทรนด์ในเรื่องของการใช้รถไฟฟ้าเนี่ยค่อนข้างจะสูงมากทีเดียว นะครับ ก็ทำให้เราเห็นเลยว่าณจุดนี้เองเนี่ยนะครับกลายเป็นว่าค่าครองชีพของ คนนะไม่ว่าจะเป็นน้ำมันที่อุปโภคบริโภคพื้นฐานรวมถึงค่าไฟเองเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นในสหรัฐอเมริกาและทำให้ตัวเงินเฟ้อภาพรวมของเราเนี่ยนะครับวิ่งไปอยู่ที่ระดับ 3.5% นะครับและหลังจากนี้เองเนี่ยผมมองว่ายังมีแนวโน้มที่จะปรับตัวทรงๆหรือปรับตัวมากขึ้นได้อีกนะครับทำให้เฟดเนี่ยนะครับมันจะพลาดเป้าหมายที่เขาเคยวางไว้นั่นเองนะครับตัวนี้เองเนี่ยทางเจอโรมพาเวลเนี่ยที่ได้ออกมาแถลงการล่าสุดในวันพุธที่ผ่านมาเนาะนะครับที่เราจะเห็นเนี่ยนะครับทางพาเวลก็ออกมาพูดถึงการส่งสัญญาณในการตรึงอัตราดอกเบี้ย อยู่ในระดับสูงเนี่ย ไปอีกสักพักหนึ่งนะครับเพื่อให้ดูท่าทีของเงินเฟ้อรวมถึงการอุปโภคบริโภคพื้นฐานด้วยนะครับซึ่งเราจะเห็นเลยว่าการอุปโภคบริโภคพื้นฐานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของค้าปลีกนะครับก็เริ่มปรับตัวอยู่ในทรงที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ในเรื่องของภาพรวมอื่นๆเนี่ยก็ยังไม่ได้ส่อถึงการบริโภคของในสหรัฐที่แย่ลงนั่นเองนะครับทำให้เจอโรมพาเวลเนี่ยยังไม่ คิดว่านะยังไม่ได้มี ทิศทางในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเดือน 6 นี้นะครับเพราะว่ามันจะเร็วเกินไปส่วนในเดือน 5 เนี่ยแน่นอนนะครับ 98% เนี่ยในเดือน 5 นะไม่ปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับไม่ปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยในเดือน 5 ตัดทิ้งไปได้เลยส่วนในเดือน 6 ที่คนคาดการไว้มีแนวโน้มสูงมากที่จะตัดทิ้งเช่นกันนะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นเราเห็นภาพรวมแล้วว่าในเรื่องของการปรับอัตราดอกเบี้ยเนี่ยในสถานการณ์ที่ตลาดคาดเนี่ยอาจจะผิดโผไปได้นะครับซึ่งจะมีเครื่องมืออีกตัวหนึ่งเนี่ยที่สามารถยืนยันได้นะครับเขาเรียกว่าตัว Treasury Bond นะครับซึ่ง10ปี2ปีเนี่ยแน่นอนนะครับมีการปรับตัวสูงขึ้นค่อนข้างรุนแรงเลยนะครับจากก่อนหน้านี้เนี่ยเขาคาดการณ์ว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในปีนี้ค่อนข้างเยอะเนาะทำให้ตัว Treasury Bond 10 ปีเนี่ยลงปรับตัวไปถึง 3.8% นะครับแต่ณปัจจุบันนี้เองเนี่ยนะครับ Treasury Bond มีการถูกเทขายอย่างต่อเนื่องนะครับให้กับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาครัฐที่กู้มหาศาลด้วยนะครับหรือว่าเฟดที่เททิ้งเองด้วยนะครับแล้วก็ความเชื่อมั่นว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในระยะสั้นเนี่ยยังไม่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับมันทำให้ Treasury Bond เนี่ย ก็เลยมีการปรับตัวสูงขึ้น ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยผมว่ามันเป็นการยืนยันจาก 2 จุดนะครับจุดหนึ่งคือนักลงทุน Investor เนี่ยนะครับเริ่มไม่เชื่อมั่นแล้วนะครับว่าเฟดเนี่ยนะครับจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับอันนี้คือ Investor นะครับอันที่2เนี่ยคือเฟดเองเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ส่งสัญญาณในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยด้วยเช่นกันนะครับซึ่ง2ประเด็นพวกนี้เนี่ยนะครับจะทำให้ Treasury Bond เนี่ยหรือว่าแนวโน้มตลาดเนี่ยมันออกมาบอกเลยว่าอัตราดอกเบี้ยในระยะสั้นเนี่ยน่าจะยังไม่ได้โดนปรับในเดือน 5 หรือเดือน 6 นี้ทำให้ทองคำเนี่ยมีโอกาสชวดนะครับในการคาดการณ์ตัวนี้ไปแต่ สิ่งหนึ่งที่ทองคำเนี่ยยังได้อานิสงส์เชิงบวก และยังไม่มีสินทรัพย์ใดให้ได้ณตอนนี้อยู่นะครับ ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยถามว่าคืออะไรนะครับ ถามว่าคืออะไรนะครับ บอกได้ตรงๆนะครับว่าทองคำณปัจจุบันนี้ที่ไม่มีตราสารไหนให้ได้คือ 1นะครับ ในสถานการณ์ที่ เฟดตรึงอัตราดอกเบี้ยสูงมีโอกาสเกิด soft landing นะครับ หรือว่าในสถานการณ์ที่ตลาดเนี่ยหรือว่าเฟดต้องการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยถ้า soft landing ไม่เกิดจะไม่เกิดการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนั่นเอง เพราะฉะนั้นการเกิดสถานการณ์ soft landing แน่นอนว่าอะไร price per earning ของหุ้นมันจะปรับตัวลดลงและทำให้คนเนี่ยไม่อยากถือหุ้นนั่นเองนะครับ หรือทำให้บอกง่ายๆ คือราคาหุ้นมันจะตกนะครับ สิ่งที่2ถามว่าในเรื่องของตัว currency นะครับ currency โดยปกติแล้วเนี่ยคือถ้าสถานการณ์ไม่ดีนะครับขายหุ้นเนี่ยคนจะมาถืออะไรดอลลาร์และอะไรครับ safe haven อย่างเยนนะครับ ซึ่งเราเห็นเลยว่าเยนเนี่ยโดนตัดทิ้งไปนะครับ เนื่องจากว่าค่าเงินอ่อนและเสถียรภาพไม่ค่อยสูงนะครับ ส่วนดอลลาร์ คนจะมาถือไหมนะครับในช่วงอัตราดอกเบี้ยขาลง แน่นอนการเกิดอัตราดอกเบี้ยขาลง คือดอลลาร์จะถูก depreciate หรือการลดvalue ของมันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในอัตราดอกเบี้ยขาลง ดอลลาร์มันควรอ่อน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าหุ้นลงดอลลาร์มันก็อ่อน แล้วถามว่าคนจะขายหุ้นไปถือดอลลาร์ทำบ้าอะไรถูกไหมครับอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ตามมาเนี่ยคือดอลลาร์เนี่ยมันไม่ได้ถูก คิดว่าณจุดที่เฟดลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันคือ store value นะครับ มันเลยทำให้ ต้องหาสินทรัพย์ใดล่ะที่มีค่าในเรื่องของการ store value เนี่ยนะครับในช่วงสถานการณ์ไม่ปกติหรือต้องการพักเงินเนี่ย มันคืออะไรนะครับสิ่งเดียวก็คือ gold นั่นเองนะครับ gold เลยนะครับ gold เนี่ยคือเป็นประเด็นที่ใหญ่มากๆณตอนนี้และจะเป็นสินทรัพย์ที่ดีที่สุดณปัจจุบันนะครับแต่ว่าต้องบอกไปเลยว่า คุณสมบัติของทองณตอนนี้เนี่ยมันค้ำโดย 2 จุดที่ผมบอกไปนะครับ ซึ่งถ้าณจุดใดจุดหนึ่งที่ 2 จุดนี้เริ่มทรงตัวทองจะมีการปรับตัวลงเกิดขึ้น นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าสหรัฐยังไม่ได้เข้าอยู่สู่ภาวะ soft landing นะครับเราก็เศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยยังมีแนวโน้มในการไปต่อได้ เพราะฉะนั้นตัวนี้เองเนี่ยทองคำในขึ้นมาเนี่ยเยอะๆเนี่ยนะครับ มีแนวโน้มว่าในภาพสั้นก็อาจจะปรับฐานใหญ่เกิดขึ้นก่อน เพื่อไปต่อในรอบหน้าก็ได้ นะครับหรือทองคำอาจจะไม่ปรับฐานใหญ่อาจจะปรับฐานย่อยแล้วก็ไปต่อเลยก็ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันในช่วงเทคนิคดีกว่าณตรงนี้นะครับเราก็จะมาสะท้อนกลับไปในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจในสัปดาห์นี้เหมือนเดิมนะครับว่ามันก็ยังดูในทิศทางที่ดีนะครับแต่ว่าตัวเลขบ้านเนี่ยเริ่มเห็นสัญญาณนะครับเริ่มเห็นสัญญาณบ้างๆนะครับในการปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นขายบ้านใหม่หรือว่าขายบ้านที่มีอยู่ นะไม่แปลกในเรื่องของการปรับอัตราดอกเบี้ยที่สูงขนาดนี้นะครับ ในสัปดาห์หน้านะครับสิ่งที่เราจะต้องจับตามองเนี่ยแน่นอนนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของBOJ อาจจะไม่ต้องไปจับตามองมากนะครับแต่ว่าก็เดี๋ยวดูแล้วกันนะว่าในเรื่องของตัวผู้ว่าแบงก์ชาติแกเองเนี่ยนะครับจะมีในทิศทางใดนะครับแต่ว่าสัปดาห์หน้าสิ่งที่เราต้องจับตามองคือ PCE นะครับเพราะว่า PCE เนี่ยดูมีแนวโน้มว่าการบริโภคจะปรับตัวดีขึ้นนะแล้วก็อาจจะมีทำให้ PCE เนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้นด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้าเนี่ยมันก็อาจจะมีคาดการณ์ในเรื่องของ GDP นะครับไตรมาส 1นะครับแล้วก็มี PCE ออกมานะครับก็จับตาดูพฤหัสศุกร์แต่ว่าไอ้เวลานิ่งๆแบบนี้เนี่ยอย่าให้เพิกเฉยนะบางทีมันก็เหวี่ยงทุกวันจริงๆนะทองคำโดยเฉพาะเวลากลางคืนนะครับแล้วก็ยังอย่าลืมนะคือณปัจจุบันนี้เนี่ยอยากให้นักลงทุนเนี่ยคือ ค่อนข้าง conservative มากขึ้นนิดนึงสำหรับคนที่เล่น leverage สูงๆนะครับเพราะอะไรนะครับเพราะว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยมันมีสิ่งที่เราคาดการไม่ถึงเกิดขึ้นได้ตลอดระยะเวลานั่นเองนะครับสิ่งที่ผมว่าจะพูดเนี่ยคือสงครามอิสราเอลและอิหร่านนะครับซึ่งณปัจจุบันเองเนี่ยนะครับก็มีความทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นส่งโดรนรบจากอิหร่านเข้าไปถล่มอิสราเอลแล้วเราก็จะเห็นเลยว่ากลุ่มชาติพันธมิตรของอิหร่านต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกลุ่มเยเมนนะครับแล้วก็กลุ่มภูมิภาคต่างๆที่ ปาเลสไตน์เองก็ตามนะครับหรือว่าจะเป็นในประเทศขอบๆที่เริ่มลุมอิสราเอลแต่อิสราเอลเนี่ยค่อนข้างจะมีแรงหนุนที่ชัดเจนแล้วก็มีเทคโนโลยีขั้นสูงนะทำให้ป้องกันในเรื่องของกำลังรบทางอากาศได้ดีนะครับ ซึ่งต้องบอกตรงว่าอิหร่านเนี่ยนะครับก็มีกำลังรบค่อนข้างมหาศาลในโลกเหมือนกันนะครับแล้วก็มีเทคโนโลยีขั้นสูงในการ ใช้ในเรื่องของยุทธภัณฑ์สงครามนะครับซึ่งในเสาร์อาทิตย์นี้เสาร์อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมันก็เกิดการยิงเกิดขึ้นนะซึ่งเราไม่รู้เลยว่าในศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้เนี่ยทองคำจะเป็นอย่างไรกับสงครามอิหร่านอิสราเอลด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมบอกได้เลยว่าเราจะทำอย่างไรกับทองคำได้เนี่ยคือในเรื่องของประเด็นข่าวเนี่ยแน่นอนถ้าเกิดว่ามันเกิดอะไรเสาร์อาทิตย์ขึ้นเนี่ยทองมันมักจะปรับตัวสูงขึ้นในวันจันทร์แน่ๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเล่นฝั่งบายนะครับในหน้าเทรดวันศุกร์เย็น จะได้เปรียบมากกว่านะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าในสิ่งที่ไม่คาดฝันแล้วกันนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราเล่นฝั่ง short เนี่ยแน่นอนถ้าเกิดเปิดขึ้นมามีการยิงกำลังรบรุนแรงและก็ยกระดับในเรื่องของ war เนี่ยนะครับสู่ระดับ region ขึ้นมาเนี่ยนะครับแน่นอนตัวนี้เนี่ยมันผลักดันทองคำอาจจะเปิดพุ่ง 20-30 เหรียญเนี่ยเป็นไปได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของสงครามอิสราเอลอิหร่านเนี่ยเรายังต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดนะเพราะว่าณตอนนี้เองเนี่ยในภูมิภาคตะวันออกกลางเนี่ยก็ยังมีศึกหนักอยู่ณตรงนั้นนะครับแล้วก็ในเรื่องของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ยังไม่กล้านะครับที่จะเข้าไปสนับสนุนอิสราเอลเต็มที่ในการรบกับอิหร่านแน่นอนนะเพราะว่าอิหร่านต้องเข้าใจว่าเป็นประเทศที่ใหญ่มากๆในการค้าน้ำมันแล้วก็สหรัฐยังต้องพึ่งพาอยู่ค่อนข้างสูงนะครับถึงแม้ว่าอิหร่านช่วงหลังเนี่ยเราเห็นเลยว่าจะไปคบค้ากับ ฝั่งชาติรัสเซียนะครับรวมถึงจีนค่อนข้างจะสูงมากรวมถึงกลุ่มบริกด้วยนะครับก็จะเห็นชัดเจนนะครับว่าการแยกของขั้วอำนาจในอนาคตเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้จับตามองเนี่ยคืออย่างแน่นอนนะสงครามพวกนี้เนี่ยมาทำให้ supply chain ในโลกเนี่ยมันจะแย่ลงเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของตัวเงินเฟ้อรวมถึงการอุปโภคบริโภครวมถึงระบบธุรกิจเนี่ยมันจะถูกสั่นคลอนในระยะสั้นได้ทำให้เศรษฐกิจโลกเนี่ยมันจะปั่นป่วนมากกว่าเดิมเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยจะเป็นหนึ่งในตัวที่ทองคำเนี่ยค่อนข้างได้อานิสงส์ทางอ้อม อยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไป นะครับทองคำเนี่ยจะมีทั้งหมด2อานิสงส์หลักนะครับแล้วก็ plus 3อานิสงส์ก็คือในเรื่องของประเด็นสงครามรวมถึงประเด็น external เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสงครามเย็นนะครับสงครามจริงๆนะครับหรือว่าอะไรก็ตามนะสามประเด็นนี้เนี่ยถ้ายังหนุนทองคำอยู่อย่างนี้เนี่ยทองคำยังไม่มีแนวโน้มที่จะปรับตัวลงนะเพราะอย่าลืมว่าคนที่ลากทองคำขึ้นมาถึงขนาดนี้ได้เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดทองคำให้ดูนะครับในภาพตัวนี้เนี่ย คนที่ลากทองคำวิ่งขึ้นมาถึง400เหรียญตรงนี้ได้เนี่ยไม่ใช่ รายย่อยนะครับไม่ใช่รายย่อยนะครับสิ่งที่จะลากขึ้นมาได้ตรงนี้เนี่ยคือรายใหญ่และคนที่ถือตอนนี้ทองคำเองเนี่ยนะครับที่ถืออยู่คืออะไร fund นะครับ fund กองทุนรายใหญ่ Central Bank นะครับรายใหญ่นะครับทั้งนั้นเลยนะครับส่วนรายย่อยของเราเป็นไง ออกของไปตั้งแต่ 2,160 นะครับออกของไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับไม่มีของแล้วนะครับทุกคนอยากจะลงมาเก็บของนะครับแต่ว่าเมื่อรายใหญ่เนี่ยไม่ได้มีการเทขายในปริมาณสูงเนี่ยแน่นอนนะครับว่าทองคำจะไม่มีการปรับตัวลงแรงนะครับยกเว้นว่ารายใหญ่เนี่ยจะมีการปรับ rebalance พอร์ตอย่างที่บอกไปอาจจะมีการขาดการในเรื่องของตัวประวัติโนของเฟดที่ยืดเยื้อมากกว่าเดิมหรือว่ามีปัจจัยอื่นๆเนี่ยที่ทำให้ตลาดเนี่ยอาจจะไม่ได้เกิด soft landing ก็ได้นะครับซึ่งประเด็นพวกนี้เนี่ยมันก็อาจจะทำให้สู่ทองคำเนี่ยปรับฐานใหญ่ได้นะครับแต่ว่าถ้าเรามาดูภาพสั้นๆจริงๆแล้วเนี่ยทองคำเราควรเล่นในกรอบไหนนะครับถ้าเราบอกว่ารายใหญ่ยังไม่ขายหรอกนะครับสงครามอิสราเอลก็ยังอยู่นะครับ central bank ก็ยังมีความ สั่นคลอนอยู่ในเรื่องของประเด็นเฟดเนาะนะครับว่าจะลดดีไหมหรือว่าไม่ลดดีนะครับ soft landing มันก็ดูมีจะเกิดไหมไม่เกิดนะครับซึ่งมันเป็นเขาเรียกว่าท่าทีเฝ้าระวังเพราะฉะนั้นตอนนี้เฝ้าระวังเนี่ยมันเฝ้าระวังมากขึ้นกรอบในการวิ่งของทองคำมันก็ควรสูงขึ้นเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยมันเริ่มจะเห็นแล้วว่าตอนนี้มันเริ่มต้านตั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 นตรงนี้แหละนะครับมันทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยมันเริ่มเกิดการปรับฐานแล้วก็เริ่มเกิดการไม่ดันราคาการจะดันราคาเนี่ยดันขึ้นไปไม่ได้อันนี้รายใหญ่ขายนะครับเริ่มมีการเทของออกมาบ้างบางส่วนแล้วนะครับเมื่อกับ rebalance port เพราะฉะนั้นเองเนี่ยผมว่าประมาณบริเวณ 2,420 10 20 ตัวนี้เนี่ยจะเป็นแนวต้านสำคัญมากและในระยะสั้นๆเนี่ยอาจจะไม่ได้พุ่ง ทะลุได้ถ้าไม่เกิดสงครามใหญ่นะครับส่วนในภาพเล็กๆจะเกิดอะไรขึ้นนะครับก็จะเกิดการดีดขึ้นไป เพื่อขายและลงกลับมาเพื่อให้นักลงทุนรายย่อยเข้าเก็บของในบริเวณนี้และสิ่งที่ต่อมาทำอะไรต่อนะครับก็ทุบลงมาต่อ นะครับถ้าเกิดว่าเป็นไปอย่างนี้นะจะเป็นการปรับฐานที่สวยกว่านะครับแต่ทำให้ลงทุนรายย่อยเนี่ยกลัวในภาพตัวนี้ด้วยนะครับอาจจะเกิดการ cut loss เกิดอะไรก็ตามแต่นะครับแต่ว่าสิ่งที่พอนักลงทุนรายใหญ่เนี่ยจะลากขึ้นไปรอบหน้าเนี่ยมันจะลากด้วยการมี volume เยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันอาจจะทำให้การขึ้นมีเสถียรภาพมากกว่าในระยะเวลาที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นในภาพสั้นนะครับก็ขายบริเวณ 2,400 ถึง 2,410 รับซื้อในภาพสั้น 3,100 2,350 และภาพ กลางๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าหลุดลงมาได้เนี่ย 3,225 เนี่ยเราจะรับอีกไม้หนึ่งนะครับแล้วก็เราเนี่ยก็จะถือฝั่งซื้อเป็นหลักนะครับโดยฝั่งซื้อตอนนี้เนี่ยถามว่าความเสี่ยงสูงไหมก็ยังไม่สูงเท่าฝั่งขายเพราะว่าฝั่งขายเนี่ยมันมีแนวโน้มที่จะเกิดสงครามอะไรก็ไม่รู้นะครับที่ทำให้ทองคำเนี่ยพุ่งแบบไม่รู้เรื่องเลยก็ได้นะครับเปิดมาเราอาจจะเจอ 2,500 เลยก็ได้นะครับแล้วทองคำในภาพสั้นๆเองรวมถึงภาพกลางๆเองเนี่ยยังไม่ได้มีแนวโน้มว่าจะ บอกว่ามันจะลงนะครับเพราะว่านะตรงนี้เองเนี่ยนะครับมันก็ขึ้นมาปรับฐานถูกไหมอันนี้ขึ้นมาเนี่ยแต่ว่ามันปรับฐานมันก็พูดไม่ยากนะมันก็ค่อยๆขึ้นนะปรับอย่างนี้เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยมันก็จะไม่ได้มีรายใหญ่ขายนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ารายใหญ่ไม่ขายรายย่อยก็ไม่ได้มีเงินที่จะทุบราคาลงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนมันก็อยากจะถือทองอ่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสงครามด้วยนะครับที่คนต่างก็กลับมาถือทองรวมถึง currency ของตัวเองเนี่ยมันมี แนวโน้มในการถูก depreciation ในทุกชาติเลยนะครับมันก็เลยทำให้ทุกคนเนี่ยก็เลยหันมาถือทองนะครับไม่ว่าจะลงทุนรายใหญ่หรือ สถาบันการเงินเองก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นระยะสั้น ย่อซื้อ ย่อซื้อนะครับไม่ได้บอกว่าทองคำจะปรับ ลงเป็นขาลงนะครับในระยะสั้นยังไปต่อนะครับแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะไปต่อถึงตรงไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เล่นสั้นก็ได้นะครับส่วนในภาพยาวเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าจะขายยังไง ให้ ครบนะครับคือก็อาจจะขายไปเรื่อยๆแหละนะครับแต่ว่าหรือว่าจะขายหมดแล้วเนี่ยก็ช่างมันนะไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าเกิดคนที่มีของเนี่ยเราก็จะขายไปเรื่อยๆนั่นแหละอาจจะแบบอ่ะตอนนี้เนี่ยอาจจะเหลือสัก 10% ของพอร์ตอย่างเงี้ยนะครับก็ค่อยๆขายไปได้ 1% 2% ก็ได้นะเอาแบบสนุกๆนะเพราะว่า มันปรับฐานยังไงเนี่ยทุนเราก็คงอยู่ต่ำกว่านี้อยู่นั่นแหละนะครับเพราะว่าให้เก็บของกันมาเนี่ยตั้งแต่ประมาณ1บริเวณ 1,900 ถึง 2,000 เหรียญละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยของที่มีอยู่เนี่ยก็ค่อยๆขายไปนะครับ โอเค ก็ทำให้เห็นเนี่ยนะครับว่าในภาพสั้นเนี่ยจะเป็นอย่างไรเนาะนะครับที่เราทบทวนกันมานะครับ เรามาสรุปหัวข้อประจำสัปดาห์นี้นะครับที่ต้องจับตามองเลยประเด็นแรกเนี่ยแน่นอนนะครับประเด็น soft landing เนี่ยยังไม่เกิดขึ้นนะครับการบริโภคค้าปลีกยังอยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างจะดีขึ้นจากก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ในเรื่องของประเด็นที่2เนาะเฟดปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับมีแนวโน้มที่จะยืดเยื้อไปมากกว่าเดิมนะครับแล้วก็พาวเวลส่งสัญญาณในการตึงอัตราดอกเบี้ยมาแล้วเนาะเนื่องจากว่าเงินเฟ้อเนี่ยไม่ได้ปรับตัวลดลงนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของพลังงานนั่นเองถ้าเราไปเจาะลึกกันเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าพลังงานไฟฟ้าเนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้นมาเยอะมากในเดือนที่ผ่านมานะครับประเด็นที่3นะเราเห็นเลยว่าแนวต้าน 2,400 เนี่ยนะครับ test ไป2รอบแล้วไม่ผ่านเราเห็นว่ารายใหญ่เนี่ยเริ่มมีการเทขายและปรับ rebalance พอร์ตเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยทองคำในระยะสั้นเนี่ยมีแนวโน้มในการปรับฐานและเล่นในกรอบนะครับอยากให้นักลงทุนเนี่ยเล่นฝั่งซื้อเป็นหลักด้วยนะเพราะว่าสงครามอิหร่านและอิสราเอลเนี่ยเราไม่สามารถรู้เลยว่าจะทวีความรุนแรงไปได้มากถึงแค่ไหนนั่นเองครับวันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ